สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือ Alpha Kids ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 30 เราทำกัน 2 หน้านะคะ หน้าที่ 30 กับ 31 ไม่ยากเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องฝึกเขียนบางตัวเด็กๆอาจจะยังเขียน ไม่แม่นนะคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร ผู้ปกครองอาจจะประให้น้องได้นะคะ เมื่อเรามาทบทวนคำศัพท์ของ คาบที่แล้วกันนะคะ ในหน้านี้จะมี คำศัพท์ของเมื่อวานที่เราได้เรียนกันไปทั้งหมดเลย คราวนี้เด็กๆดูคำแรกเลยนะคะ ดูคำแรก คำที่ครูโบชี้มาตรงนี้นะคะ คำนี้เด็กๆสะกดตามนะคะ H A M ham เนื้อแฮม เด็กๆพูดตามด้วยนะคะ H A M ham เนื้อแฮม H A M ham เนื้อแฮม H M ham เนื้อแฮม ที่ครูโบชี้ลูกศรนี้นะคะคำว่าแฮมเด็กๆดูซิ รูปไหนน่าจะเป็นแฮม มาดูรูปนี้ที่ครูโบจุดเป็นแฮมไหมคะเป็นแกะไม่ใช่ใช่ไหมมาดูรูปที่ครูโบจุดรูปที่สองแฮมไหม ใช่รูปนี้เป็นแฮมใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเรียงให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาให้คำสลับที่มาเด็กๆต้องเขียนตามแบบ ที่ครูโบชี้ลูกศรไว้ให้ครูโบยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูโบยกตัวอย่างให้อย่างเช่น เขียนยากมากเลยเขียนกับ โทรศัพท์ แอ ม แฮม เด็กๆก็เขียนเรียงให้ถูกต้องโดยดูจากตรงนี้นะคะ จิ้มคำที่สองเลยคำที่สองที่ครูโบเขียนเลขสองไว้ เด็กๆจิ้มคำที่สองนะคะ แล้วสะกดตามครูโบ J A M jam แยม J A M jam yam J M jam yam J M jam yam คำที่สองดูซิไหนแยมอยู่ไหนมาดู รูปที่ครูโบจุดให้เป็นแยมไหมคะ ไม่ใช่มาดูคำนี้แยมหรือเปล่า ไม่ใช่เหมือนกันมาดูรูปนี้รูปแยมหรือเปล่าคะ โอ้แยมเป็นแยมอะไรคะแยมสตรอเบอรี่เด็กๆก็เขียนคำว่าแจมให้เรียบร้อยนะคะเจอเขียนยากมากเลยเจอแอเมแจมครูโบยกตัวอย่างให้สองคำนะคะ เพราะว่ามันเขียนค่อนข้างยาก เด็กๆดู และเรียงคำจากด้านบนตรงนี้ จะดูตามตัวได้เลยนะคะไปดูคำที่สาม ram ram คือแกะตัวผู้นะคะ สะกด R A M ram แกะตัวผู้ R E M ram แกะตัวผู้ R M ram แกะตัวผู้คำว่าแรมเด็กๆดูเลยนี่ไงแกะตัวผู้เขามีมาให้แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็เขียนเป็นตัวอย่างมาให้เราแล้วด้วย เราไม่ต้องเขียนตรงนี้นะคะเราไปคำที่สี่เลยคำต่อไปนะคะคำที่สี่สะกดตามนะคะ B A D bad ไม่ดี หรือว่าเลวนะคะ B A D bad ไม่ดี อีกรอบหนึ่งนะคะ B A D bad ไม่ดี B S B S bad ไม่ดีดูซิภาพไหนที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาเอามือหัวแม่โป้งชี้ลง แสดงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็คือภาพนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนเรียงคำให้ถูกต้องนะคะดูคำที่ห้าเลยคำที่ห้าสะกดตามนะคะ D A D dad คุณพ่อ D A D dad คุณพ่อ D ad dad คุณพ่อดูเลยรูปไหนเป็นรูปคุณพ่อ เด็กๆก็ไปเขียนเรียงคำให้ถูกต้องนะคะ และคำสุดท้ายคำที่หก D sad เสียใจ H A D sad เสียใจ S A D sad เสียใจ S S sad เสียใจ เด็กๆก็เรียงคำแล้วก็เขียนให้ถูกต้องสำหรับวันนี้คุณครูทบทวนคำศัพท์เด็กๆไปพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วมาดูเด็กๆจิ้มที่คำแรกเหมือนเดิม ham h a m ham เนื้อหมู เนื้อแฮม คำที่สอง j a m jam แยมนะคะคำที่สาม r a m ram แกะตัวผู้คำที่สี่ b a d bad ไม่ดี คำที่ห้า d a d dad คุณพ่อ และคำที่หก s a d sad เสียใจนะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์บ่อยๆนะคะก่อนนอน เพื่อที่จะจำคำศัพท์ได้ฝึกเขียนเยอะๆนะคะสำหรับคาบวิชาภาษาอังกฤษวันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ